ได้ยินเสียงพูดที่อะไรวะ
เจซ้ำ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 เจ
อ๋อแล้วมาเชิงแล้วไอ้เหี้ย จะรู้ไหมเนี่ยไอ้เหี้ยกูก็ถามพวกมึงเนี่ยว่า มีตอนไหนเนี่ย เจอธนาคารหรอไม่ได้มันต้องมาคัดในนี้อยู่แล้วครับเราไม่ได้ติดท็อป4ตั้งแต่ตอนแข่ง นครบาลวะเนี่ย ไอ้ม่วงมึงขับรถอย่างก่ำอ่ะกูบอกให้
สูตรนี้ทำได้เลยลุง
มึงก่ำจัดอ่ะ
สูตรเก่าแบบเลี้ยว
ไม่อันนี้สูตรเดิมสูตรเดิม อันเดิม
ไม่ใช่ลุงไม่
ใช่กูอ่ะจูนมากูขับกูยังรู้เลย ไอ้เหี้ยมึงขับรถก่ำจัดอ่ะ
ไม่ชินเลยลุงอันนะ
ไม่ชินเหี้ยอะไรมันสูตรเดิมไอ้สัตว์ที่ไอ้แจ็คขับกันที่มันลากตำรวจทั้งสอนอ30 คนก็สูตรนี้แหละ
ตามนั้น
ได้ยินเสียงพูดที่อะไรวะ
เจซ้ำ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 เจ
อ๋อแล้วมาเชิงแล้วไอ้เหี้ย มาเชิงแล้วไอ้สัตว์
ซ้ำ
มาเชิงแล้วไอ้เหี้ย มาเชิงแล้ว โอ้ย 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 โอ้ย
ยิงไม่ตกเฉย
อ๋อ
ตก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 
เจ๊ทุกเจ๊ทุก
สองจะยิง
พี่ระวัง
เห็นแล้วกู
เนิน
สวย
เรียบร้อยเฮีย เรียบร้อยสัตว์โดนไอ้เฮีย
ทักแชทเพื่อน
ไม่ห่อไม่ติดอ่ะเจ๊ ถุงผมบักเหรอ มีห่อปะผมห่อไม่ติดอ่ะ
ไม่มีไปบอกเพื่อน
ติดละ
พี่ไปกับไอ้โบไอ้ย้อนมึงไปกูก่อนได้
ย้อนไปเลย ไปนู่นเลยไป
ย้อนรีบ
ผมยิงโดนเขาแต่เขายิงผมมาช่วยหน่อย
ย้อนเร็วรีบขึ้น
ลุกอยู่นึง
หลังสอนอพี่หลังสอนอ
มึงตีโอ้ยเยอะจะตีตำรวจไม่ได้
รีเบิร์ทีวีจ้า
ผมลุกนอนนานจัด
ฟูเรียพี่เขายังไม่ขึ้นผมยิงเขาอยู่เขาล้มอยู่ล้มคู่
ยิงไว้ยิงไว้ยิงไว้
ล้มอีก
สวยสัตว์ตำรวจช่วย
ได้แล้วได้แล้ว
อดแดก
ได้แล้วพี่แย่งศพ
เสียใจด้วย
พี่ผมล็อกไปแล้วผมแดกไปแล้ว
เสียใจจ้าเสียใจด้วยนะจ๊ะเสียใจด้วยนะจ๊ะ
พี่ขึ้นรถแล้วไม่ใช่เหรอย้อน
เสียใจด้วยนะจ๊ะ
ไม่ขึ้นครับ
อดแดก
ผมวิ่งไปถึงรถแล้วอะแดกเขาแดกไกลมั้งไม่เป็นไร
แดกก่อนครับ
เอาเขาออกจากพื้นที่ก็ดี เดี๋ยวเขาก็สติลหรอก
ดึงให้มา
ดึง
ไปไหนแล้ว
จำไปจำวิ่งไป
จำวิ่งไป
หรอครับขอ
อาวุธเกือบเหยสัตว์ วู้เหี้ยโคตรตื่นเต้นเลยเหี้ยโคตรตื่นเต้นเลย
นครบาลวิ่งเข้าไปใน
ก็ตื่นเต้นเลยก็ตื่นเต้นเลย ก็ตื่นเต้นเลยเหี้ย10 วิไอ้สัตว์
ใครวะเนี่ยลุงวะ
นะไอ้เหี้ย
เบอร์นี้นี่ใครเนี่ย รวมตีวะ
กูเอง
เขาขอกูใครเนี่ยอ๋อกูเองอ๋อ ลุงเหรอ
ปืนบวก5อยู่ในมือยังอยู่เหนียวปึ๊บปึ๊บ
ได้สูดอากาศข้างนอกกี่วิ
10 วิ
โดนบ่อย
ข้างในไปไว้ข้างในไปไว้ข้างในไปไว้ข้างใน
กูกำลังเอาตัวรอดอยู่เลยไอ้เหี้ยเกิดปุ๊บสะพายมันฟักเกอร์เลยไอ้เหี้ย
แล้วชุบมาแล้วชุบมา
ครบ
สมมติลุงเอ๋อรอบนี้หายปะ
หายดิเหลือซอสเหรอไอ้สัตว์ มึงไม่รู้เหรอประเทศเอ๋อยังไงไอ้เบ
ไม่มีใช่ไหมมานะ
กูถามจริงมึงไม่รู้เหรอไอ้สัตว์
ลุงสวัสดีครับ
แกล้งถาม
อีกแล้วเหรอ
ผมอยากเห็นลุงแบบว่า ศูนย์น่ะ มันจะมีวันนั้นไหมอยากรู้
ขอไอ้นี่เลย339ขอ เม็ดคิดหน่อย
ไม่คิดผมไม่มีลุง
สี่อัน
ไม่คิดผมไม่มีผมไม่มี ครับครับครับ
ตื่นเต้นจัดตื่นเต้นจัด
แกซูนทำไมแกซูนบ่อยจัง
ครับครับพี่เปา
ตื่นเต้นจัด ไอ้เหี้ยก็ตื่นเต้นจัดไอ้สัส
แล้วเขาไปดักลุงเจอเหรอ
เออไอ้เหี้ยยืนกัน 4-5 ตัวกูสาวตัวรอดไปแล้วกูน่าจะวิ่งหนีกูไม่ได้ดิเลยแต่วิ่งก็ตายเหมือนเดิมอะถ้าไม่สู้ก็ตายเหี้ยกูเลยสู้ดีกว่า
ตื่นเต้นเลย
ในรูอะไอ้เหี้ย
โอ้แต่บ้านเขาเล่นยากจัดเลยอะ
นั่นแหละถ้ากูไปก็ฝากด้วยนะ เอาปืนบวก5มาให้กูแล้วกัน ให้เพื่อนมารับแป๊บ
คุณลุง
ต้องมาให้ไอ้เทียแจ็คมารับแล้วแหละไอ้สัส กูกลับเองไม่ได้ละกูดูเชิงแล้วไอ้สัตว์ กูกลับเองน่าจะยาก
โอ้ตีกันแบบโป้งป้างโป้งป้างเลย
ไอ้เหี้ยยาไอ้เหี้ยแจ็คช่วยชีวิตอะไอ้สัตว์10 วิ มึงจะมารับไหมเนี่ยกูจะได้กลับเอง
เป็นคนกำลังไปมีคนกำลังไปลุง
งั้นกูกลับเองก็ได้ไอ้สัตว์
เอาเหี้ยนี่ดิเอาเหี้ยนี่ดิไอ้เหี้ยเนี่ยไอ้เหี้ย
ส่งหน่อย
เอ้ลุงเดี๋ยวไปคันนี้เดี๋ยวไปคันนี้ดีกว่า
อ่ะจะให้คิดว่าจะกลับเอง
หมดเลย
ไอ้โรเบิร์ตพาไปเอาบัตรประกันเลย
โรเบิร์ตมาแล้ว
ตอนนี้เลยเหรอ
ยิงให้ได้ปะล่ะ
ตอนนี้เลยเหรอ
มันมีไหมล่ะมันมีไหมล่ะพวกนั้นมันอยู่ปะล่ะดักไหมล่ะ
แป๊บนึงนะเฮียวอดังมาก
อย่าให้เอ๋อกันอะแค่นั้นอะ ยิงให้หน่อยแล้วกันนะเวลาลงไปอะเดี๋ยวเอาบัตร
โอเค
น่าจะดักเลเบลคิดว่า
นี่ไงออกเองเกือบไปแล้วลูก
เสียววูบเสียววูบไอ้สัตว์
เสียไม่ได้ไม่ได้
อะไรวะน่ะ
ของสำคัญเลยเป็นบวก5
เอ้ยไม่ตายก็หาใหม่ได้ ชิวๆใครไม่เกี่ยวข้องออกเลเวลแล้วน่ะใครตีกันวะไอ้สัตว์ เอาไว้จังหวะนี้แหละเราจะเฉิด
แต่ว่ามันตีกันอยู่ถูกปะ
ตีใครอ่ะน่าจะแก๊งอื่นตีกันหรือเปล่า
เออจังหวะดีจังหวะดี
พวกมันน่าจะตามหลังนะ
พี่มันเต็มเลย
เรียบร้อยโรเบิร์ต
ตามหลังมาเหรอ
อย่าตื่นเต้นอย่าตื่นเต้นใจเย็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 นใช่ใช่ใช่ โรเบิร์ตไปก่อนหนีก่อนหนีก่อน
ครับอย่าโลก
หนีก่อนหนีก่อนโรเบิร์ตอย่าโลกอย่าโลกอย่าโลก
ไม่มีโรคไม่มีโรคไม่ต้องห่วง
ไม่มีโรคอะไรรถคว่ำตะกี้เนี่ย
รถมันคว่ำไงไม่ได้เกี่ยวกับกูโรค กลับก่อนนะถ้างั้นอะ ไป reset ก่อนไป reset ก่อน รถมันเบาเว้ยลุง
ทำมานานพวกกูเฟียอยู่แล้วเป็นธรรมดาฝ่าเฟว่าชิวันในคลายเชื่อมึงแล้วเป็นศพว่าชิ gonna die เชื่อมึงแพ้อยู่แล้วว่าชิ wanna lose มึงทำไรว่าชิ gonna do ส้นตีนพวกกู coming soon แล้วกูควรจะแรงชกกับพ่อมึงปุ้มตุ้มซูเปอร์เกิร์ลกูเต็มละอู้อู้แล้วก็ GTI อีกอู้อู้ get it มาได้ real life อู้อู้อู้เลยฮะอู้ feel like you king feel like this deep around เมือง Familiecity